สวัสดีครับกลับมากับผมนะครับ Dollfiiz นะครับวันนี้ผมก็จะกลับมาในเกม Amnesia The Dark Descent นะครับกับ Custom Story นะครับอ่า Abduction นะครับก็จากเวอร์ที่แล้วก็ ได้กรดมาแล้วนะครับแต่ว่ายังไม่ได้ใช้ครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ อ่าช่วงที่กลับมาเล่นนะว่าจะกลับมาเล่นนี่แหละ ก็เซฟหายนะก็เลยได้กลับมาเล่นใหม่ก็ตอนนี้ก็หนีตูดสวยอยู่นะครับ โอเคเราเริ่มกันดีกว่า นี่ตูดสวยก็ไม่ได้ตามหลังมานะครับเยี่ยมมากนะไม่มีอะไรนะ ก็ต่อตอนนั้นผมเอาน้ำกรดไปราดตรงประตูที่ต้องผ่านด่านก็ไปไม่ได้เนี่ยจะไปทางนี้แล้วกันนะ ห้องนี้ไม่มีอะไรนะไม่มีอะไรน่ากลัวโอ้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 สวยสวย โอ้ห้องนี้เราเคยเข้ามานะครับ อาจารย์ผมเคยเข้ามาแล้ว โอ้โอ้ ฮัลโหล ฮัลโหล มันมาตรงนี้มาลืมไปเลย ตาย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 ทางน้ำ โอเคไม่มีอะไรน่ากลัวฮะ อืมโอ้ โอเคอะโอเคโอเคเราต้องไปทางนู้นให้ได้นะครับคิดว่าน่าจะมีอะไรให้เรา โอ้ทำตัวเข้ามาแล้วประตูตู้สวย ตู้สวยเป็นมิตรกับโลกโกยอมัว อารมณ์มิส ดับเบิลเมสโอเค ต่างกัน ดาร์กเนพวายโคเมอ ความมืดอะไรนะโพวายจัดหา ความมืดจะทำให้เราหลบซ่อนได้ ช่างโอเคแต่เราก็รอดมา ก็คือตอนนี้เราได้กรดมาฮะได้เติมน้ำกรดมาเราวิ่งไปทางนู้นก็คือทางตันนะผมจำไม่ได้ด้วย ช่างวันนั้นไม่เป็นไรนะครับโอเคผมก็จะไปทางนี้ต่อไปเรื่อยๆใส่ใจเลยฮะ อืม อืม ก็น่าจะเป็นที่เดิมแหละครับแต่ว่าผมอาจจะไม่รู้ก็ได้ว่าต้องเอาน้ำกรดไปราดที่ไหนนะ เอ่อนี่ผมว่าเจ้ากุญแจไขตรงนี้ ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมเซฟถึงหายนะก็ไม่แน่ใจ เนี่ย is lock is a simple lock น้ำกรดไม่มีส่วนกับการผ่านด่าน ให้กูมาทำไมอ๋อผมเก็ตแล้วฮะน้ำกรดมาราดตรงนี้ครับ Lock is very weak อ๋อโอเค yes <laughs> อะไรจะ โอ้ โอ้ น้ำจ๋าน้ำจ๋า no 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 ใจเย็นจ้ะ โอ้โอ้ จ้ะ แม่ yes รอดตาย โอเคโอเคน้ำมัน ไปต่อเลย Jump jump and jump and jump and jump อ่า โอ้มือคนตูดสวยฮะ โดฟี่ช่วยเราด้วย แขนเราขาด อ่ะแล้วแล้วมึงมึงมีแขนแล้วมึงพูดได้ไง กูมีพลังจิต สื่อสารผ่านแขนได้ ช่วยกูด้วยดอฟี่ โอ้โอ้ พินบ็อกพินบ็อก เอาเราไปด้วยจับมือไว้แล้วเราไปด้วยกัน แต่นายวิ่งได้นะดอฟี่ อย่าทำมือเราตรงไปให้ปลากินนะดอฟี่ หนึ่งสองสาม โอ้ดูดอฟี่ ไม่เป็นไรใช่ไหมล่ะดอฟี่ โอเคตอนนี้มือเราห้อยตองแต่งอยู่หาร่างเราให้เจอ หิวก่อนนะดอฟี่ ไม่มียาหิวสินะ ไม่เป็นไร วิ่ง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  Fuck you มึงให้บอกให้กูออกจากให้กูออกห่างจากน้ำแต่มึงไม่มีแพลตฟอร์มให้กูเหยียบเลย ตูสวยกูขอโทษกูทำไม่ได้ที่กูบอกว่ะ ไม่เป็นไรดอฟี่ นายช่วยเรามาหลายครั้งแล้ว โอเคสักครู่ โอเคเรากลับมาแล้ว หนึ่งสองสาม อ๋อปลาแป๊วเหรอ มันจะง่ายอย่างนี้เหรอปลาหายแล้วโอ้อุตส่าห์ไม่หนีปลา โอเคตรงนี้ไม่น่าจะมีอะไร อืมจริงด้วย มีถังน้ำ เฮ้ยไหนวะอ๋ออยู่นู่น จ้า ย่า ย่าจ้าจ้าจ้าโปรจำโปรจำโอเค โปรจำโปรจำ โปรจำโปรจำ โอ้ย โอ้น้ำ โอเคมาโอ้สวิชสบิชนะ โอ้ตรงนู้นเลยเหรอโอเคโอเคโอเค ไปไปถอยไป วิ่ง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  อ๋อ อย่าอย่า วันนี้ฮอปซื้อ เดี๋ยว ประตูเปิดรีบไปโดยด่วน ยู โอ้ห้องนี้มีคิดบ็อกซ์ อ่าน้ำมัน และ ศพ จะบอกห้องนี้ไม่มีอะไรเลยนะอ๋อมีกุญแจ มันจะเอากูมากกว่าเว้ย ไปกินศพนุ่นไป ศพ กูบอกให้มึงไปกินศพ ให้ตาย โอ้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 ยเอาศพไปไอ้ศพทรยศ มึงตัวหนักเหี้ยเลย กินไว้เอาไม่กินเหรอ โดดไป go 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 โอ้แขนนี้แขนตัวสวย <laughs> อ้าตาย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 อ้ากระโดดไม่ถึงโอ้โหตายแดกกูอ้า go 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 ปลาว่ายน้ำไม่ทันเราวิ่งเร็วกว่ามันวะ อย่า อย่า ปลาวิ่งเร็ว ปลาพองวิ่งได้ ปลาว่ายน้ำเว้ย โอเคโอเคผ่านแล้วผ่านแล้ว คุณจ้าคุณจ้า yes <laughs> โอ้เล่นเกมนี้ โอ้พ้นจากน้ำแล้ว รู้สึกผ่อนคลาย ที่นี้ช่างสวยงามเหลือเกิน ไฟแดงกูเกลียดไฟแดง ตรงนี้ทำอะไร When eagle see blue when the lion see red one drop of your blood surely will pass ahead หาอะไรมา กูต้องทำพิธีกรรมตัวเองเหรอ Empty Pedestal โอเคฮะเราก็จะหาทางออกไปจากที่นี่ครับ คือให้เราทำ sacrifice ตัวเองอ่ะโอ้โห ไปทางอื่นได้ไหมเนี่ยอ๋อกันไปก็ได้วะ หัวใจฮะหนึ่งสองสาม อ้าประตู Achieve โอเคฮะเราก็ออกมาแล้วฮะ กับสถานที่อะไรก็ไม่รู้ ทางยาวแม่งเยอะชิบหายเลยอะ โอเคฮะทางนี้ไม่มีอะไรน่ากลัวไปทางนี้ดีกว่า อ่า โอ้ อืมไม่มีอะไรอ่ะ เรียกกูมาทำไมวะเนี่ย เอ่อนี่ที่ตะ อ่านี่ เปิดประตูได้นะตรงนี้ ผมแม่งโคตรใหญ่เลย ตัดผมอยู่ไหนผมอยากรู้ ผมแม่งโคตรใหญ่เลยผมแม่งโคตรใหญ่เลย ตัวนี้เปิดได้ไหมโอเคเปิดได้เข้าไปได้ไม่มีอะไรน่ากลัวห้องนี้ กูเกลียดห้องสมุดว่ะ แม่งลายตากูชิบหาย โอเคเราออกมาจากห้องสมุดแล้ว นี่ก็เป็นทางยาวนะครับ ไม่มีอะไรน่ากลัวฮะ โอ้ ตัวสวย ตัวสวย โอ้ มันเป็นแค่วิญญาณเนี่ย proof เขาเขาเรียก proof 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 ตอนนี้มีน้ำมันมีน้ำมันอยู่สี่ขวด ซึ่งเติมยังไงก็เต็มอ่ะ วันนี้ไม่มีอะไรครับ เราเข้าไปทางนี้ฮะ กูเกลียดทางยาว ชิดซ้ายไปก่อน โอเคไม่มีอะไรน่ากลัวฮะ เอ่อห้องนี้ <laughs> อะไรอะ โอเคไม่มีอะไรฮะ มาห่วยห่วยห่วยกูตีกูเตะปากแตกเลยสัส โอเคตรงนี้มีโน้ตฮะ I finally done it. I have opened it a portal with, uh, to another realm. This is a success event Alexander would envy ต้องอิจฉา His use of of is far from best course of action. Through my vast number of experiments, I have finally managed to create the chemical needed to for the ritual ทำพิธีกรรม The key, the key ingredient, as I suspected, is the serum I have been attempting to develop over the past few months. <clears throat> I have the mixture stored elsewhere in the castle, but I shall record the ingredient for further use. <clears throat> โอ้โอ้ อืม ไม่มีอะไรน่ากลัวฮะ รูปปั้นเหรอ หุ่นเหรอ ไม่น่าจะใช่ป่ะเอาไปดีกว่า เนื้อเรื่องมัน ขอโทษจ้ะ ขอโทษจ้ะ ตู้เสื้อผ้า ช่วยเขาด้วย <laughs> มันมาแล้วจ้ะ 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 หลังให้จ้ะ มองไม่เห็นเราอ่ะ มันงูมากเลยอ่ะ อืม โอ้ตูสวย ไปแล้วจ้ะ ตูสวย โอ้ ตู้เสื้อผ้า <laughs> ไปแล้วจ้ะ โอ้ โอ้ โอ้นะ เออเออ ไปดีกว่า ไปดีกว่า บ๊ายบาย go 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 you stuck โอ้ ห้องนี้ห้องแดง yes ได้แก้ฉาได้แล้วฮะ ชิ้นแรก โอ้ ต่อสวย เอากู Double damage แล้วกูจะวิ่งยังไง มึงไม่คิดบ้างเลยเหรอว่ากูจะวิ่งยังไงทางแม่งก็ตัน มึงทำบาปกูจริงๆเลย โอเคแต่ได้เลชชาร์ดมาฮะไม่เป็นไรแต่โอเค อ้าว โอเคน่าจะเปิดโอ้ตรงนี้เปิดได้ฮะ เปิดได้ก็ไม่บอกกู น้ำมัน โอเคฮะก็ก่อนที่จะกลับไปทำปริศนาต่อก็ไว้ต่อกันวิดีโอหน้าดีกว่านะครับ ก็ถ้าชอบไงก็กดไลค์แล้วกันหรือว่าถ้ามีอะไรก็ Comment ที่ด้านล่างนะครับ ก็ ถ้าอยากติดตาม Amnesia The Dark Descent Custom Story Abduction ต่อก็ Subscribe ได้ที่ข้างบนเลยนะครับ สำหรับนี้ก็ขอตัวก่อนละกันเอาไว้เจอกันวิดีโอหน้าครับ สำหรับนี้ขอตัวครับสวัสดีครับ